โอเคเดี๋ยวโอเค
สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม ในเวลาเก็บไข่นะครับท่านผู้ชมครับ ในเวลาเก็บไข่นะครับผม เห็นเลยครับผม ไข่ไก่ของผมนะครับ นี่คือบริษัทภาพนะครับผม ไทยให้เห็นเลยครับผม แบบชัดเจนเลยครับผม ไข่ไก่อารมณ์ดีครับ อ่า นี่ครับ กำลังกกไข่อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการนับให้เบิ่งนะครับ ว่ามื้อนี้ได้จักฟองนะครับผม หนึ่งสองครับ สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด นี่ครับผม เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสามนะครับผม สิบสี่สิบห้านะครับ สิบหกสิบเจ็ดครับผม สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบนะครับผม ยี่สิบฟอง ยี่สิบฟองครับผมเดี๋ยวนะครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าครับผม เดี๋ยวผมจะทำการแย่งเอาเลยนะครับ ยี่สิบห้าแล้วครับ นี่คือไก่กำลังจะออกไข่แล้วครับผม รู้สึกว่าไก่มันจะเก่งนะครับ นั่นก็ออกแล้วครับผม นั่นเลยครับผม ไทยเห็นตอนสดๆเลยครับ ไทยถอดสดเลยครับผม ไก่ออกไข่แล้วนะครับผม นี่คือไข่มันออกสดๆนะครับผมนี่ มันจะมีน้ำเมือกนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันทำการเบ่งเมื่อกี้นะครับผม นี่ครับ ไข่ยังสดๆนะครับผม แต่ไก่จะออกไข่มันจะทำการเบ่งนะครับผม ทำการเบ่งไข่ออกมานะครับ อ่าครับ ได้ยี่สิบหกแล้วครับผม ก็บอกเมื่อกี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบครับผม ได้ไข่สามสิบฟองนะครับ ไก่ตอนนี้ผมมีสี่สิบเก้าฟองนะครับเอ้ยมีสี่สิบเก้าตัวนะครับผม มีสี่สิบเก้าตัวนะครับ ได้ไข่สามสิบฟองนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผม เกษตรกรท่านใด
สวัสดีครับผม
ครับ เกษตรกรท่านใดที่เลี้ยงไก่ไข่อยู่แล้วนะครับผม ก็ก็เริ่มลงทุนได้นะครับผม
วันนี้เฮามีของดีมาให้ทุกผู้ชมดูครับผม
ครับ
ตามมาเลยครับผม
ครับ ก็คือเริ่มลงทุนการเลี้ยงกันให้อาหารแบบ แบบครบวงจรนะครับผม ให้อาหารแบบสม่ำเสมอนะครับ ให้น้องไก่ได้ไข่นะครับผม ก็ผมขอฝากขอฝากไอ้ข้อคิดดีๆนะครับผม จากทางช่องภูผาพาลุยสวนนะครับ อ่า ท่านผู้ชมท่านใดที่เอ่อถูกใจคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับผมเพื่อเป็น
ทางของภูผาพาลุยสวนนะครับผม
ครับ
ให้เราทำคลิปต่อไปอีก ก็อย่าลืมกดติดตาม
ครับ
กดกระดิ่งนะครับผม
ครับผม
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม
ครับภาพอัดที่ย้อนแสงนะครับผม ครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับผม ผู้ผาบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคครับผม